ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ของเรา CRK TV นะครับวันนี้เราได้ skin ของพี่แชมป์ CRK ผมไม่ได้เอามานะครับ ผม ไปโหลดมาใน Google โอเค ไม่เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยแล้ว นี่เราจะมาเอา ชีวิตรอด กันนะครับ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่1เริ่มใหม่ ตืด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  ผมก็จะไม่ใช้แล้วครับ skin รีบอน โอเค ก็มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ ตืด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  สายตัดไม้และสายสร้างบ้าน ได้ที่สร้างบ้านแล้วนะครับ ไอ้เจะทำปะ ตืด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 ขุดเอาหินก่อนเลย ตืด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  เอาเท่าไหร่กันดี เดี๋ยวแหลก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  ตอนแรกก็คราฟดาบ คราฟขวาน คราฟ pickaxe หิน pickaxe หิน ไปเราไปฆ่าสัตว์กัน นายต้องเป็นอาหารของฉัน ลิ้มรสอาหารของซันจิ เอาไปแดก อ้ายแหลกเพราะเจ้าเตือนงี่เง่า แกะ3ตัว แกะครบพอดี ตืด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  ขุดฐานเราขุดฐาน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ มันใช่ถ้ำปะวะ โอเค ฐานเยอะมากเลยนะครับ ตูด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  ถ้าใครอยากดูผมแข่งสร้างบ้านก็มาเลยนะครับ 2 ทุ่ม stream สด ผมจะเปิดแล็บแข่งสร้างบ้าน ของเวอร์ชัน 1.0.8 ใครอยากมาเล่นด้วยมาเล่นด้วยนะครับ ของเวอร์ชัน 1.0.8 เวอร์ชันนี้ผมเล่นนี่แหละ ตืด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  ฐานโคตรเยอะไม่มีเวลาสร้างบ้าน โอเค สร้างบ้านกัน เราก็จะสร้างพอดีพอดีกับพวกเรานะครับ แค่นี้ นี่อะไรวะ โอเค ก็จะสร้างประมาณนี้ ไก่คำแล้ววะ ครับเตียงก่อนเลย ไม่พอปะนอนกันนอนกัน โชคดีพี่มีเตียง นอนยังไม่ทันได้ ตืดตืดตืดนอนได้ยัง ได้แล้ว โอเคตื่นแล้ว ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ ไม่ถึงว่ะ ตืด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  R O A I V R I A R เอานี่ไว้นี่ โอเค เอาตะเภาไว้นี่ ก็ไม่ค่อยเอาเยอะมากเท่าไหร่ ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> โอเค ไม้ไม่พออีกแล้ว ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ต่อ โอเค น่าจะพอ นี่ พอไหม พอกับการทำประตูไหม พอ พอดี โอเค ปักท็อตอ้อมบ้านเหมือนเดิม กันตรงนี้ โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภาคนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปกันครับ